คุณสปอนเซอร์หลักก่อนเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปี๊ยกลำเพลิน Official ครับผม
เดี๋ยวครูขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนเนาะ ขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์จาก บอสและซอนะคะบอสโจและซอนุ่นนะคะ 10,000 บาท ปามหน้า 9,000 บาท900เต้ยระเบิดแมน500 5,000 บาท ทีมงานป่าช่วย 5,000 บาท แม่หน่อยแล้วน้ององค์หญิง 3,000 บาท เสียนนท์ 3,000 บาท กระบับใจ500 บาท พ่อยุทธแม่ติ๋ง500 บาท พี่สุสายใย500 บาทแล้วก็พี่ออมแอมอีก500 บาท ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่มอบให้นะคะที่สนับสนุนน้องๆนะคะทีมงาน
ช่วงนี้จะเป็นการ
ของเรานะคะขอบพระคุณมากๆเลย
มอบรางวัลนะครับ กีฬาสีรางวัลต่างๆ
ทีนี้
มีการประกวดต่างๆ ในกีฬาสีเมื่อวานที่ผ่านมานะครับผม
เดี๋ยวครูจะให้ผู้จัดการมาเดี่ยวนะคือไปมอบ รางวัลที่น้องได้มาเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอเชิญผจกอตงอสรมอสม มาเดี่ยวเพชรบึงกุยนะคะเชิญขึ้นมอบรางวัลและเกียรติยศนะคะต่างๆนานาเนาะ ไม่ตอแหลธรรมดาตอแหลแบบน่ารักน่ารักด้วยเนี่ยถึงเป้งไม่มาไม่อยากประกาศเท่าไหร่หรอก
มีสีสีนะครับพี่น้องครับ ชมพูแดง
ตามมาเลยค่ะ
น้ำเงินส้ม
ตั้งแต่ขึ้นเวทีแล้ว
อ่ะคุณครูจะมอบ อันกันไกรไอ้ปากกาอยู่ไหนของปากกาหน่อยจ้ะ ฮะอะไรนะเธอ โอเค ฟุตซอล ไปตรงกลางเลยจ้ะ
เป็นมอบกีฬาก่อนนะครับผม
พจกอสมอสรมอันนั่นน่ะตามนั้นเลย
แล้วค่อยจะเป็น
นะคะ ฟุตซอลชนะเลิศฝ่ายชายได้แก่สีชมพู
พวกดัมเมเยอร์นะฮะ เอ้
ส่งตัวแทนมาเลยจ้า
ชมพูชมพู
มาเลยค่ะออกมาเลยเร็ว
ฟุตซอลนะครับผม
ฟุตซอลฝ่ายชายนะคะรองชนะเลิศได้แก่สี แดงออกมาค่ะ
โอ้ชมพูเขาได้แชมป์
เรามาชมเชยไปนะคะสีแดง ออกมาเลยสีแดง
ๆออกมาเลยค่ะ
มึงถือถุงดำมาด้วยทำอะไรวะ อ๋อ มึงไป โอเค ฟุตซอลฝ่ายหญิงนะคะฟุตซอลฝ่ายหญิงชนะเลิศได้แก่สี
<laughs> เสียงไปใส่
มาสีแด
อ๋อสีแดงอีกแล้ว
ง
อ๋อสีแดงเขารอบสองเลย
ฟุตซอลรองชนะเลิศฟุตซอลต่อจากสีแดงเป็นอะไร สีส้มมาค่ะ มาค่ะขนม มอบค่ะมอบขนมนะคะ
<laughs>
แชร์บอลนะคะแชร์บอลแชร์บอล แชร์บอลชนะแล้วได้แก่ทีมสี มาจ้า
แดงอีกแล้ว
สีน้ำเงินนั่งกิ่วเลยอีเวน รองชนะเลิศแชร์บอลคือของสี มาเลยจ้า มาส่งตัวแทนมาเลยลูกมา
เปิดตัวเปิดตัว
ตะกร้อตะกร้อตะกร้อพี่ตะกร้อ ตะกร้อได้สี มาเลยจ้า รองชนะเลิศตะกร้อได้สี เชิญจ้า
ว่า
กินกันไม่หลับไม่ไหวแล้ว
สีแดงนี่ เขารอบลายเว้ย
กินน้ำได้เด้อ
ชักเขยอชักเขยอ ชักเขยอชายชนะเลิศได้แก่สี มาเลยจ้า ชักเขยอลองนะคะลองนะคะรางวัลชมเชยได้แก่สี สีแดงเชิญจ้า
แดงอีกแล้ว โอ้แดงนี่เขาทุกประเภทเว้ย 1 2 1 2
หันให้ถูกทางด้วยจ้าเวลาถ่ายรูปจ้ะ ชักเขยอทีมหญิงได้แก่สี สีน้ำเงินอีกแล้ว เห็นนั่งเงียบหลายรอบโอ้โอ้โอ้มันโอ้
เอา ชมพู่เฮาคือมาบาทเดียวคือมิดอ้อยต้อยแหละ
รางวัลชมเชยได้แก่สี
มิดมิดซีรีเลย
แดงนะว่าสีแดงคือแดงขนมเดินขนม อ่ะ อุ้มแตงโมอุ้มแตงโมรอบแรกรอบแรก อุ้มแตงโมรอบแรกได้แก่สี มาเลยจ้า อุ้มแตงโมรอบที่สองได้แก่ ขนมปังจ้า ไม่ได้นะตัดไปไม่เป็นไร มีเนี่ยเชือกไปผูกคอมึง กินวิบากกินวิบากผู้ชาย ได้แก่สี มาเลยจ้า กินสู้ตายอ้วกแตกหักแตน ไม่มีจ้า กินวิบากทีมหญิงได้แก่สี มาเลยจ้า โอ้เอานักกีฬามาเลยเหรอ
โอ้โห นี่ว่าผู้นี้บ่กินวิบาก
ปิดตาตีปี๊บปิดตาตีปี๊บทีมชายได้แก่สี มาเลยจ้า สีชมพูทำไมหงอยจังเลยสีชมพูเนี่ยหงอยจังเลยอ่ะ ขอเสียงให้สีชมพูหน่อยเร็ว
เอ้
ปิดตาตีปี๊บนะคะรองชนะได้แก่สี
โอ้ยสีชมพูเฮามิดซอยมอยเลย
แดงมา
บ่ได้อยู่เล่นนำหมู่ครับพี่น้องครับเลยบ่รู้เรื่องปานใดครับ
สีแดงก็เหมาแต่ปี๊บสีอื่นก็เหมาแต่เงินกูก็งง แบ่งเอาเด้อแบ่งให้หมูถ่วงเด้อ ปิดตาตีปี๊บทีมหญิงนะคะได้แก่สี โอ้ยได้แล้วมา เอ้า ปิดตาตีปี๊บให้เขาหน่อยแล้วกันเขาไม่ได้หลายรางวัลแล้วสีชมพู
เอ้
รองชนะเลิศนะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วสีชมพู
ปิดตาตีปี๊บทีม เมื่อกี้ทีมอะไร ให้จบไปแล้วนะตีกอล์ฟตีกอล์ฟ ตีกอล์ฟทีมชายได้แก่สี
ชมพู
มาเลยจ้า
เอา โอ้ผู้ชายผู้ชาย เอามีฮอดตีกอล์ฟบ่เดี๋ยวนี้ โอ้อันเอาผูกใส่แอวนำบ่
ปิดตาตีปี๊บทีมผู้หญิงคือ มาเลยจ้า
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว นี่เอาเอาเอา
อ่ะมากองเชียร์
อ่า
เนี่ย ฉันนั่งอยู่จนฉันหงอยฉันหลับฉันกองเชียร์เชียร์โสตายอันนี้สามารถคัดค้านได้ถ้าเกิดครูพูดมาแล้วว่าสีนี้ไม่ใช่คัดค้านได้เลย
ช่วงไฮไลท์ช่วงสำคัญมาแล้วครับพี่น้องครับ
ครูเป็นธรรมค่ะ กองเชียร์ดีเด่นนะคะในปีนี้ครูจะให้สี จริงๆมีสองสีอยู่ทั้งวัน และสองสีหายไป และมีสองสีที่อยู่ทั้งวัน ฉันบอกเลย อ่ะบอกชื่อบอกประกาศผลก่อนแล้วค่อยบอกเหตุผลเพราะอะไรเนาะ อ่ะกองเชียร์ดีเด่นปีนี้ได้แก่สี
สี
น้ำเงินค่ะ
โอ้สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
อ่ะบอกเหตุผลให้นะเดี๋ยวบอกเหตุผลให้บอกเหตุผลให้เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องเถียงกัน สีน้ำเงินจะเชียร์ตลอดข้างสนามจะมีกองตีความมันตลอดเวลาแล้วก็ชวนกูแหกปากจนกูแสบคอไปหมดส่วนสีแดงมีเหมือนกันแต่สีแดงจะร้องเฉพาะตรงของเป็นตัวเองและสีแดงหลังๆจะเปิดเพลงคาราโอเกะร้องส่วนตัวกูก็เลยงงไปว่ามันจะร้องสรุปมันเชียร์ตัวเองหรือมันเชียร์อะไรเนาะก็เลยตัดสรุปไปว่าอ่ะให้เป็นสีน้ำเงินได้ โอเค ต่อไปนะคะบอลเล่บอล
มันเล่นบอลนักกีฬาเข้ามาหมดแล้ว
ก็ต้องเป็นน้ำเงินเลยกูคอแหกขนาดนั้น
สีชมพูมาหมดแล้ว
รางวัลชมเชยนะคะรางวัลชมเชยนะคะ บอลเล่บอล รางวัลชมเชยบอลเล่บอลนะคะได้แก่สีชมพูค่ะ
ได้เลย
เชิญค่ะ
เอาลุกมาสิลุกมา
ถ้าไม่เอาก็ต้องเอานะคะ
ลุกมาค่ะอย่าเกี่ยงกันค่ะ
รางวัลชมเชยนะคะที่3นะคะ ได้แก่ทีมสีแดงค่ะ มาลุกมาเลย รางวัลรองชนะเลิศนะคะได้แก่สี ส้มจ้า
โอ้สีน้ำเงินตัวนี้
รางวัลชนะเลิศนะคะได้แก่สีน้ำเงิน
โอ้น้ำเงินกับลายลายเขาลาย
อ่ะ
ธิดาสีก่อน
ธิดาสีมาละ
มาแล้ว
ไม่งงจะงงมาก
รางวัลสำคัญ ไฮไลท์ของกีฬาสีครับพี่น้องครับ
มีมงด้วยจ้ะ
พระเจ้ากองขา
มีมงมีเมงด้วย
ขอเจ้ากอถือเลยค่ะ
มอบให้เลยนะคะ อย่าไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อาธิดาสียืนดูอายุ
เดี๋ยวก่อนนะเปลี่ยนได้ไหม
ค่ะ
ธิดาสีคนมอบขอเป็นองค์หญิงได้ไหม
ได้มาลูกมา
อ่ะเชิญองค์หญิงจ้า
ไปเลยลูกไป ขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลยนะคะ
มอบให้มาเดี่ยวนะเอ้ยไม่ใช่
ธิดาสียืนแต่ละสีค่ะออก
ออกมาเลยจ้า
มาเลยออกมาเลยออกมาเลยค่ะธิดาสีมาค่ะ
อึบอึบอึบ
ใครที่ราศีออกมาเลย
เข้าไป
มายืนเลยค่ะสี่คน
มาเรียงเลยมาเรียงเลยมาเรียง
มาเรียงเลยค่ะ
มาเรียงมาเรียงเอาเร็วมาออกมาเรียง
ออกมาเลยนะคะ
โอ้โหสวยมา
มาแล้วครับธิดาสีนะครับผมทั้งสี่สี
ก จับจ้า
อ่ะ
สีชมพูนะครับ ยืนคนแรกนะครับเป็นพี่ก๊อฟนะครับผม
เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะประกาศก่อนนะจะบอกว่าทำไมถึงได้นะคะ
คนที่สองเป็นแม่ไก่นะครับผมเสื้อสีแดงๆ คนที่สามเป็นพี่ปอมแปม
ธิดาสีนะคะสำหรับกีฬาสีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
เสื้อสีดำแล้วก็ น้องเดียนะครับ เสื้อสีส้มคนสุดท้ายนะครับผม
เดี๋ยวแม่พูดชื่อละเดี๋ยวหนูจะพูด
นี่คือตัวแทนกีฬาสีของแต่ละสีนะครับ
รองก่อนเหรอ
เรามาลุ้นกันว่า ใครจะได้รับมง
ขอรอง อ่ะรองค่ะรอง
จาก อุ๋งอิงนะครับผมเป็นคนมอบ
รองชนะเลิศ
ชนะเลิศนะคะ
อันดับหนึ่งนะคะก็คือที่สอง
อันดับหนึ่งค่ะ
มีสองรางวัลค่ะ นะคะที่ราศี พี่ปอพูดรองเลย
แม่พูดสิ ให้แม่เอพูด
ลองก่อนสิเธอพูดลองเลย
แม่ไก่ค่
<laughs>
แม่ไก่ค่ะ
ะ ลองค่ะลอง
รองชนะเลิศ
ค่ะ
ขนมปัง
แม่ไก่จากสีแดงนะครับผม
อ่ะ
มาสีอะไรนะ
ชนะเลิศนะคะต่อไปนี้คือชนะเลิศธิดาสีนะคะ จับทั้งสามเลยค่ะ
จับมือกันเลยค่ะ
ภายนอกภายนอ
จับมือกันเลยค่ะ
ก
จับมือกันเรียงกันเลยสามคน
พี่ก๊อฟพี่ปอมแปมแล้วก็น้องเดียนะครับผม
โอ้โห นี่หรือคนอยู่ตรงกลาง
ชนะเลิศธิดาสี งานกีฬาสีสาวน้อยเพชรแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ประจำปี 2567 ได้แก่
ได้แก่
แทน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 
สีอะไร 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 สีชมพูค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม สีชมพูได้นะฮะธิดาสีนะครับ
องค์หญิงมอบมือเลยค่ะ ที่ราศีแอนบอกมือแต่ของหญิงย่ออีกย่ออีก ตบมือให้กับสีชมพูหน่อยค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับผมสีชมพูครับพี่กอบนะครับ นี่
องค์หญิงอยู่องค์หญิงอยู่
เนี่ย
ให้อามาเดียวก่อนให้ผจกก่อนผจก ออกมาก่อน
โอ้ยโคตรมันนะ
ค่ะ เพราะว่าน้องก๊อฟแต่งเข้ากับธีมนะคะธีมขบวนนะคะก๊อฟแต่งเข้ากับธีมขบวนที่สุดนะคะถึงเป็นก๊อฟนะคะ
นี่ครับผมคนรับมงสีชมพู
ขอเชิญสีชมพูสีแดงสีน้ำเงินและสีส้มออก ขอเป็นประธานสีออกมาเลยค่ะ
ขบวนแล้วนะคะขบวนแล้วนะ
ไปยังนอบานนี่ไปยังนอ
ขบวนแล้วนะ ออกมาเลยค่ะสีละคนค่ะ
ประธานสีมาเลยค่ะ นาทีระทึกคึกโคมมาแล้วค่ะ แต่ละสีออกมายางประธานสีมา อ่ะยืนเรียงกันเลยยืนเรียงยืนเรียงมายืนเรียงยืนเรียง
นาทีสำคัญแล้วนะคะจุดๆแล้วนะคะ
โอ้ เนาะมันก็ สุดๆทุกสุดๆสุดๆทุกสีอะจริงๆจริงๆนะสุดๆทุกสีเลย
ยอมรับเลยว่าปีนี้พวกเธอลงทุนกันมากทุกสีเลยนะเนี่ย
แล้วก็
เนาะ
คัดค้านได้ถ้าครูพูดแล้วไม่เป็นธรรมถ้าครูเลือกแล้วก็ครูสามคนคุยกันแล้วแล้วไม่เป็นธรรมยกมือคัดค้านเลยว่าเพราะอะไรสีหนูถึงไม่ได้ สามารถคัดค้านได้เลยเราจะได้ไม่ต้องมีปัญหาในภายหลังเนาะ โอเค รองชนะเลิศอันดับ3ได้แก่สี ได้แก่สีแดงค่ะ
แล้วอันนี้คือรางวัลหยังนะ
ต่อไปนะคะ รองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่สี
อ๋อเดินขบวน
อะไร สีอะไร แหมเงียบกระจังเลย
รางวัลเดินขบวนนะครับ
ไม่มีใครกล้าพูดเลย รองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่สีน้ำเงินค่ะ
เฮ้ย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 ชมพูชมพูมีลุ้นอีกแล้ว
ไม่เป็นไรล่ะ ถ้ายังไม่ประกาศอย่าเพิ่งดีใจ ถ้ายังไม่ประกาศอย่าเพิ่งดีใจ
ใจเย็นนะพี่
ขอให้น้องหญิงมาเลยจ้าเป็นตัวแทนน้องหญิงมา
ไม่บ่หรือว่าจะเป็นสีส้ม เหลือส้มกับชมพูนะครับผม รางวัลเดินขบวนนะฮะ
แม่ประกาศรางวัลชนะเลิศเลยที่ไม่ได้ประกาศคือ
ครูจะประกาศรางวัลชนะเลิศเลยนะ
รองอันดับหนึ่ง
เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมสีน้ำเงินกูพูดเลย สีน้ำเงินกูพูดเลยเพราะอะไรรู้ไหม สีเป้งก็อยู่ตรงนี้ไง ไปตามมาสิ รางวัลชนะเลิศ
มาแล้ว
ขบวนพาเหรดยอดเยี่ยม
มาแล้ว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 
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์
ส้มหรือชมพูครับผม
กีฬาสีในปีนี้ได้แก่สี
เอา สีไหน
อะไร สีอะไร อย่ามั่นค่ะ สีชมพู
เอ้ย เอ้ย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  โอ้โห
นะคะสีส้มได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะและเป็นที่สองนะคะ
สุดจริงๆครับผม
มาค่ะ
มามามา
โอ้โหสุดจริงๆครับสีชมพูครับผม แม่
โอเค ยินดีกับทุกสีนะคะยินดีกับทุกสียินดีทุกสี ยินดีกับทุกสีนะจ๊ะอ่ะตบมือตัวเองหน่อยยังไงเราก็เป็นลูก คนเดียว